อ้าโธ่ รถทีมงานอยู่พี่ยศบ่นี่เนาะ สามสี่คันพี่น้องเอ้ย โดยฮะ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย บ่าวบุญก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยวัดสุหมองสุบอนเด้อมื้อนี้ก็ได้ โดยพ่อพ่อกับบ่าวบุญมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะช่วงค่อยค่ำลงแลงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เว้นค่อยค่ำ จะรับขอบฟ้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดย อ่ามามื้อนี้พี่น้องเอ้ยตอนค่ำๆกะ อ่าโทษพี่น้องเอ้ยทางหลังบ่าวบุญเนาะ อ่า รถทีมงาน มา อัปเดต หรือว่ามาแจ้งข่าวดีหยังเด้เนาะทางครอบครัวน้องอึ่งพี่น้องเอ้ยโดย หรือว่ามานัดพบกันอยู่ในบ่จังใดเนาะพี่น้องเนาะโดยโดยป้าโตสี่ห้าคัน สี่คันพี่น้องเอ้ยเนาะ จักมีภายแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดยขอบคุณมากมื้อนี้พี่น้องเนาะว่าจะมาอัปเดตถึงอ่าดินดอนตอนหญ้าหรือว่าครอบครัวพ่อน้องอึ่ง น้องอึ่งเองนั่นแหละพี่น้องเนาะ ว่าเป็นแน่แน่ บ่าวบุญเองก็บ่ได้เข้ามาก็ สองสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าคาเวียกคางานบ่าวบุญเองเนาะพี่น้องเนาะขึ้นไปท่าแขกพุ่นแหละหากก็ลงมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ป่าบ่าวบุญเองก็เป็นเซลล์เนาะไปส่งเครื่องส่งของอะไรพี่น้องเอ้ย โดยโดย ไปขายเครื่องขายของตามภาษาเปียกของเซลล์เนาะพี่น้องเนาะ โดย ไปพี่น้องเอ้ย ไปหับไปส้มกันว่ามีภายแน่ โดยโดยโดยไป ไปพี่น้องเอ้ยไป ที่โทเนาะรถเรียงกันใส่ไล่พี่ทีมงานเพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ย จากเพิ่นสิมาหยังเด้แจ้งข่าวดีหยังอีกบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะไปไปเบิ่งนำกันพี่ทาง
เอ้า โอ้มาได้นี่พี่น้อง
บ่าวจันกันเนาะ <laughs> มาทางหลังจอบทางหีลังกันพี่น้องเนาะโดยโดย
สบายด เนาะอ่า อ่าก็เลิกเวียกเลิกงานบ่
โดยฮักเลิกเวียกงานจ้ะเนาะ
อืมมาตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย
มาตอนคำแดด
พ้อกันอยู่พี่เนาะ
โดย
เพิ่นลัดมาทางนี้เลยแต่เบิ่งนี่
ตัดทางไอ้ สวรรณเขตเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าใกล้ ประมาณอ่าสิบหรือยี่สิบกิโลนี่พี่น้องเนาะ
อืม
กับบ่ไกลปานใดก็ไกลเติบอยู่เนาะ
โดยโดยไกลเติบได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นเล่นมาฮอดพี่เนาะ
โดยโดย โดย <laughs> โอ้ว่าสิแล่นเข้าบ้านไหนลุงจันเนยบ่าวจันเนยมื้อนี้เนาะ
มีหยังมีหยังอันนี้ อืมได้หยังมือผากเรา
อ่า ว่ามีเห็ดปวกได้มื้อนี้
ว้าถูกพี่น้องเอ้ยโอ้เฮ็ดงามแท้เท่าไดนี่เนาะ
โดย โดย
เป็นโลบ่
เป็นโลจ้ะ
โอ
ก็บ่แพงดอกประมาณสองร้อยบาทเนาะ
้ โอ้สองร้อยบาทนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
แพงอยู่ได้สองร้อย
ก็แพงอยู่ <laughs> น้อยเดียวเนาะ
<laughs> เนาะ โอ้แต่ว่าหลอกงามเนาะ
โดยเป็นดอกงามพี่น้องเลยเนาะ
อืมพี่
มีดอกจุ่มนะพี่น้องใหญ่ๆเนาะ
อ๋อพี่น้องเอ้ย คักอยู่นี่นี่
เห็นละสะออนพี่น้องเลยเนาะ
เออเห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก
ว่าสิแล่นพุ่นแหล้วว่าสิมาหาน้องอึ่งว่าสิแล่นเขาบันโคกเลยว่ะ
อืมเดี๋ยวบ่ต้องเล่นเมื่อพุ่นกับยา อ่าพักผ่อนอยู่พี่ซะเนาะเดี๋ยว
สิเพิ่น โอ้
เดี๋ยวเอาเมื่อให้เพิ่นก็ได้
โดยโดยโดยเดี๋ยวฝากทั้ง
โดย โดยโดย
อ่าลุงจันทร์ลุงบ่าวจันทร์เมื่อนะพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอเคโอเคเนาะว้าได้กินแกงเห็ดปวกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดยโดย โดยว่าสิฝากไว้ให้แม่ตู้แม่ตุ้ยเพิ่นนั่นแหละกับแม่ปุ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น แม่น ปลาอินเพิ่นเนาะ
<laughs> โดย
<laughs> โอเคโอเคเจ้ามาดินน้ำน้องอึ่งเนาะ
โดยโดย โดยโดยโดย
ไปเบิ่งนี่เอ่อต้มไก่ต้มกาอยู่ตายกัน
เป็นแนวใดแน่เนาะ เนาะ คือคือ
น้องอยู่เหยียบคอกัน
เจ้ โอ้แนวใดดีเนาะพี่น้องเอ้ย
โดยโดยไปเนาะ
คือว่าใหญ่มาใหม่เนาะ ไปไปพี่น้องเอ้ย อ่าพากันเห็นหยังนี่บ่แม่นกิน ต้มไก่เพิ่นนี่บ่เมื่อคืนนี่เนาะ <laughs> สวัสดีเด้อต้องขอเสียง
มาเด้อ เลย
<laughs> เบาลีเนาะ
มาเด้อพี่น้อง
เลย มามาพี่น้องมา
อืมโดย
อันนี้โบแม่นของข่อยได้
มึงแม่ของเจ้าบ่นี่
จักข่อยกินบ่เก็บหลักฐานผู้
โอ้ ขอกำลังว่าจะท่วง
วัด
<laughs> พี่น้องเอ้ย
แมงวัดดึกโบโบอยู่
พูดพูดพูดเขากินอยู่พูด
โอ้ย บ่แม่นผู้นั้นบ่ฮะ
เบิดพืช
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเช้าเช้าแบบนี้
อิ่มแล้วไปลัก ไปลักลี่อยู่ป่าบัดนี้เนาะโอ
ไว้แบบนี้
เลย
้โพดโพลีนี่
ว่าข่อยมาตัดคลิปก่อนข้าหนึงเดี๋ยวข่อยไป
อ๋อโดยเจ้าเจ้าเจ้า
ยังบ่ได้อิ่มอยู่เด้บัดนี้เอ้ย
กินแล้วแซวนี้เพิ่น
โดย
ยังบ่ได้อิ่มนะเนาะ
บอกนี่แหล้ว
สองเคยสองกกกันอ่า โดยเพิ่นกำลังไอ้ปั้นข้าวผัดกันกินไงเนาะ
เลย
ข้าวเที่ยงบ่นี่ข้าวแรงนี่
ที่สามก๊กบ่ได้กินนะ ขอเรื่อง
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงอ๋อพี่น้องเอ้ยสี่โมงครึ่งได้นี่
เออ
ว้าโธ่โดย
เอาข้าวเช้ากับเที่ยงอ่ะ
เนาะแม่นแล้วเนาะ โดยโดยป้าเฮ็ดปวกบ่นี่นะ เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกไก่น้อยบ่จักพี่น้องนี่เนาะ
โดย เบิ่งเห็นคนงามบ่ท่านน่ะ
เออ
เขาเข่าแล้วก็เลยเนาะ
ของคนงามบ่ เปลี่ยนกันบ่คำแน่เปลี่ยนกันบ่
บ่ได้เนาะมันก็เฮ็ดปวกไก่ใหญ่นะมาเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย โดยโดย โอ้จุดนัดพบกันอยู่พี่เนาะ
โดยโดยโดย
บ้านน้องอึ่งพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องขออนุญาตเด้อ
อืมโดยโดยโดยเอ้าอ่าให้เพิ่นทั้งเบาเสียงเบาลีมันกินข้าวกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยมามามา
อ่าเพิ่นสิกินบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย
นั่นละ
อ่าโทษเบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้ว
<laughs> โดยผู้ป้าเพิ่นย้ายเบิดแล้วบ่นี่เนาะทั้งเบาลีเอ้ย
ฮะ
เพิ่นย้ายเบิดแล้วบ่นี่
เบิดแล้ว
โอ้เนาะ แน่งก็ไป
แม่มาเมื่อคืนนี่
แน่งก็ไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
โดย
จากไอ้สองสามมื้อที่ผ่านมา โล่งปัญญังเนาะบ้านนี้แน่งก็ไปอยากคือแบบว่า จะเป็นหมู่บ้านหมู่หยังนะพี่น้องเอ้ยเนาะ สองสามกระต๊อบแหละพี่น้องเอ้ยโอ้โดยโดยโดย ไปไปไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันว่า อ่า เป็นอะไรแน่เนาะ โดยโดย อืม อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อกี้ลืม อ่าว่ามีของตอนของฝากมาให้ทั้งไอ้ น้องๆกันพี่น้องเอ้ย อ่าของฝากของตอนมาแต่ท่าแขกบ่ได้พี่น้องเนาะ มวยมาแต่ใกล้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยป้ามีประกอบขนมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ถือโอกาสเห็นไอ้ทางทีมงานเพิ่น อ่าไปฝากไว้เลยก่อนพี่น้องเนาะ โดย
ก่อนนะ
เอาเด้อ
ดึงหมอนี่ไปนะ
ผมมีหยังมาฝากหลายพี่น้องเอ้ยมันมีแต่
เอา อีกรอบนึง
ขนมห่อน้อยห่อหนึ่งเด้อ
อืมมีหยังเนาะนี่
คนดอกอยู่หลายคนห่อเดียวนะบา
โดย อันนี้อ่า
ห่อเดียวบ่
บุญ
โดย
บ่ไปยังมีหลายในอยู่
โอ้มันมันคือ
ร้านหน้าอยู่ไหน
<laughs>
มีกระโพด
โอ้มีข้าวโพดพี่น้องเอ้ยโอ้มีข้าวโพดอบวันนี้เนาะ
โดย แม่น
หาแล้วบ่เนตี้อะไรนี่นะ
เบิ่งก่อนพี่เลย
ลองลองซิมเบิ่งลองซิมเบิ่งเนาะ
สิเบิ่งเนาะ
พวกคะแนนอันเดียวคะแนนเพิ่นมาให้กินกูติ
ว้าไปกินข้าว
ว้าว
ที่เป็นก็ดอก
เบื่อได้ บ่คิดว่าเราจะเบื่อจังดินี่เนาะ
ซิมก่อน อ๋อเป็นมิตรเนาะ
อย่าไฟฟ้าอย่าฟ้า
อ่าเรียบร้อยเขาว่าอยู่
บ่แม่น เพิ่นให้ไปกล้าได้ไหน
ไอ
เขาว่าแล้วมั้นเป็นน้ำกินเขาว่าอยู่เอาไปปลูก
เบ้าดีบ่
โอ้ยอยากพี่น้องเลย โอ้ยอยากมาเลย
อืมสิดีสิดีอันนี้อันนี้เนาะเพิ่น
โดย เพิ่นลีขัวเนาะแต่ว่าบ่เบิ่งไอ้มัน
อืม
กล้าได้ก่อนกินก่อนจัก
พอความมันแห้งเนาะพี่น้องไอ้เนาะ
แต่ว่าต้องคั่วก่อนบ่หรือว่ากินได้เลย
สามนาที
บ่กินได้เลยมันขัวมาแล้วเนาะ
โอเคได้ก่อน
อืมแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
อยากก็พี่น้องไอ้
มันคืออันหยังอันนี้
กำลังยำควบเนาะ
โอ้แซ่บเลย
เสียบอยู่เนาะโดยโดยโดย เดี๋ยวของฝากจากท่าแขกเนาะโอ้ยยังหลายพี่น้องมีซ้ำนี่ขนมข้าวต้มขนมไปแล้วเนาะ
ใส่ไก่น้ำปงอ่ะ
ปิ้งไก่นะปงโอ้ยังมือลงไปเนาะเบายาวเลย กินปิ้งกินปิ้งไก่ไอ้น้องอึ่งก่อนเด้อ
โอ้ยโดยโดยโดย
โดยโดยไปพี่น้องเลย ไปหาทางไอ้น้องอึ่งมันก่อนโดยโดย ไปพี่น้องเลยเนาะ น้องอึ่งมันอยู่อยู่บ่เนี่ยเนาะพี่น้องเลย อืม เป็ดเป็นกาห้อมพี่น้องเลยเนาะ ชาวงาบงาบอยู่โดยโดยโดย อืมมียังอันนี้สบายดีน้องอึ่ง ว้าเรียนหันแท้นี่ไปใช้นี่ ฮะ อืมเรียนไปเอาขนมมาจักบ่ โอ้ยบ่ให้น้องหนุ่ยจากขนมเฮากันเนาะ
ที่เก็บอนามัยกันเลยไปหาไปจ้ะ
โดยสบายดีเด้อเด้อ เก็บอนามัยอนามัยอยู่บ่
เดี๋ยวอนามัยกันท่าน
อืมโดยโดย
มันหกไปด้วยว่าแต่
มามาพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นกะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งกระต๊อบเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยบาบุญมาอัปเดตกันยังบ่แล้วเทื่อเนาะ มาบัดนี้ก็ปะโธ่พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยบาดนี้เนาะ อืม อ่ากระต๊อบเนาะกระต๊อบเอ่อ รอความหวังพี่น้องเอ้ยเนาะตอนน่ะ จากครอบครัวน้องอึ่งพี่น้องเนาะรอความหวัง อ่าให้ มาไอ้กลับมาเป็น ความสุขอีกครั้งว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม ในที่สุดก็เรียบร้อยแล้วเนาะ สบายดี น้องอาทิตย์ ทวีน้องแอด <laughs> พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยเนาะกระต๊อบบัดนี้เนาะ อืมแต่ว่าก็ยังบ่สำเร็จปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่นี่เนาะ อืมโดยโดยโดย อืมกระต๊อบรอความหวัง อ่ากลับมาอบอุ่นอีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะแมนความอลีบาดนี่เรียบร้อยแล้วน้องก้อยน้องยังก็มาแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าละถามซ้ำพี่ มามาพี่น้องเอ้ย พาเบิ่งนี่ก่อน อืมทางนี้เพิ่นบ่ได้ตัดเนาะทางนี้เนาะ อืมพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิได้เพิ่นสิได้ไม้อยู่บ่เนาะ อย่าเพิ่นสิได้ไม้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมันยังบ่ตัดเนาะ อืมโดยโดยโดย อืม แบะเบอเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้อ เอามาเบิดแล้วเนาะ อ่าโธ่ แบะน้อยแล้วก็สองสี่ห้า ห้าโต อืมพี่น้องเอ้ย อ่ากระตอบแบะแล้วก็คักซ้ำเนาะ เพื่อเฮ็ดจุบพุ่มนี่พี่น้องเอ้ยพอน้องอึ่งเฮ็ดคักอีหลี อืม พี่น้องเอ้ย ไก่กับอันนี้เราเลยเนาะ อ่า กระต๊อบกับไอ้ คอกแบะพี่น้องเนาะไก่กันเพราะว่ามันจะได้เบิ่งดูแลง่ายเนาะพี่น้องเอ้ย เลย อ๋ออยู่ป่าอยู่ตรงนั้นอย่าบ่กล้าปล่อยปานใดพี่น้องเนาะ หอนอึ่งบ่ย่านบงบ่เนาะพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดยแบะแล้วก็สองสี่ห้าตัวตัวน้อยป้าโธ่ อืม ไปทางไหนเด้พอน้องอึ่งเนาะ พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย ชิงแมนมันยังยาวถูเนาะไปไปเบิ่งกันดูลูกขั่วอยู่อ๋อน้องกอยกับมาเลยพี่น้องเอ้ย โดยสบายดีน้อง สบายดี
แต่อึ้งเอามาให้ สบายดี
สบายดีเนาะ
สบายดี
โดยสบายดีอีกเทื่อหนึ่งน้องหน่อย จะลืมสบายดีข่อยละบ่ นี่ดูข่อยมีอะไรเอ้ย <laughs> โอ้ยว่ะ เอาสาวให้เจ้าซักจะเอาแบ่งเอื้อยกินน้ำเด้อ ไป
ใจแน่ ขอบใจไหม
ถูหญ้าก่อน
เอา
โดยไปไปเอาไปให้เอื้อยไปผู้ ให้เอื้อยเอาก้อนกินน้ำเด้อ
มาออกแน่ใน
เอาไปไว้
อืม
ติปูน
ขนมพี่น้องเลยเนาะ
ปอยเยอะที่เสือแม่
โดย ของฝากจากท่าแขกมาให้เพื่อนพี่น้องเลยเนาะ
ไม่ต้องเสือมาสิ
โมเมนของไก่แล้วนี่มาท่าแขกผู้ใด
มาเร็วๆมันเปื้อนนะเอาแม่
อืม มาตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่
โดยเอา
โอ
ใน้คดีกับแก
เป็นได้ไอ้เครื่องของเอามาเบิดแล้วบ่เอ่ย
เอา สมนี่อันนี้แหละแซ่บ
อืม
นะ
<laughs>
เออเอาไว้
พอน้องกอย ให้ถามในไอ้เครื่องของเอามาเบิดแล้วบ่เครื่องของนะ
เอามาบนแล้วยังเหลือแต่ไก่สิบโตกับหมาตัวหนึ่ง
โอ้ <laughs> เหลือไก่สิบโต
นั่งคือกันลูก
สิเหลือเอามาเบิดแล้วไก่น่ะ อืมพี่น้องเอ้ย
เอ้ยให้น้องซื้อกันนะเออเป็นน้องซื้อให้
แกะยังไงวะ
เจ้าก็มานอนเมื่อคืนนี่บ่
นี่อ่ะเออ
มันนอนเมื่อคืนนี้
นอนฉันนอนกระต๊อบใหม่บ่
เอ้ยกินแกกินกันได้
มาสิแกะให้มา
แกกินกันก็ได้เออนี่พี่จี
นอนกระต๊อบใหม่เนาะที่พ่อเฮ็ดเนาะ
บอกแกะนั่นนั่นมาพี่สิแกะให้
นี่นี่
พี่น้องเอ้ย
เกะนี่นี่แกะแบบ
มันมีของขายนี่
อืมทางน้องเราก็มาเลยพี่น้องเนาะ
นั้น
เลย
ดีใจบ่ลูก
ดีใจ
ดีใจนะนะมาอยู่น้ำพบมาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเนาะ
เลย
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ชิมนี่
อ่า
อ่ากระต๊อบรอความหวัง ครอบครัวกลับมาอบอุ่นอีกครั้งพี่น้องเอ้ยกลับมาแล้ว
เลย
อืมตามมาเป็น
โดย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 
นี่ใช่ กินนุ่มเลย
อืมพ่อน้องอึ้งไปให้ซะ
มันโดดเขา
ไปเลี้ยงแบ่
โอ้ไปเลี้ยงแบะ
เลย
ไปเลี้ยงแบะทางใดเด้เนาะ
อยู่ในดง
อ๋อ ป่านั่นนี่ยาเป็นตายันบ่งเลยเนาะ
เลยบ้งหลายเลย
อืมบ่ตอดแบะบ่ซะ
ก็คืออันซาวพันในหันเลย
บ่บ้งอันนี้คันบ้งหามในย่าน
บ่นั้นบ่ดาดบ่
อืม
เก็บลงไป
พี่น้องเอ้ย
ก็คืออันซาวพันในในหันเลย
ตอนมันก็เป็นด้วงอันบ้งอันนี้ บ้งเป้า
มันอยากกรอบๆแบบมันมันเนาะ
ถ้าเป็นบ้งหามนี่ดาดแว่นี่เป็นเปี้ย
แม่นคือว่า
เอาไว้เอาไว้
อยู่เพราะว่าอยู่อยู่บ้านข่อยกับข่อยก็เลี้ยงแบะกันเนาะ
เลย
แบะบ่งตอดบ่ได้เลย
มันต้อง เป็นโคกกุกกิ๊ก
อืม
และญาติแบบนั้น
นี่ได้
แม่น
แบบนี้บ่มีเป็น
อืม
โอ้ยกินว่าอันจะสม
บ้งอันกระดึบกระดึบเป็นด้วงมันก็เบื่ออัน
โดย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 
ไอ้ต้องกินผลงานสมมาเลย
เนาะ คือว่ามาครบแล้วบัดนี้เนาะยังแต่อันน่ะ
โดย
เล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย
ลืนไปเอามาใหม่ติ
มือแรงแล้วว่าจะไปเอาจับเอา
ไก่
มันเป็นไก่เจ็บ
คือว่าได้ยินข่าวว่าไก่
ตาย
ตาย
เจ็ดตัวแปดตัว
ย้อนสาเหตุย้อนหยังน่ะเอ้ย
ใส่ตุ้มมาบาดเดียว
มันเต็งกันมัน
โอ้มันทับมันเหยียบกันเนาะ
โดยพอมาสองโมงคืนนี่นะ
อืมพี่น้องเอ้ย
พอไปคนแบ่มาสองเสี่ยวเลยไปคนมา
พอเห็นใน คลิปลุงเฮิมว่าไก่เสียบไก่ตายแปดโตซะ
เลย
ห่วยวะ
ต้มเต็มหม้อเลย
ดมเต็มหม้อเลยเด้เมื่อกี้ว่าอุ่นมากอะกินในทั้งไอ้พร้อมทีมงานเพิ่นอยู่หั่นเนาะ
เลย เลย
เอาแบบน้องอึ่งไม่ใช่ก็
เลย ไปกินหมักโม่แล้วผู้
อืม
ไปมา
เด้อพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
โอ้ยามมื้อแลงมากก็คมคักพี่น้องเนาะ นี่
เลย
คมคักอีหลีนี่
ก็สูบว่าได้ออกคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะชมนี่เออ
พอดีเลยเนาะ โอ้เสาก็มาเลยพี่น้องลืมเบิ่งป้าโทษคิดว่าเสาหัวบ่แม่น
เลย ยังอีก
เขาจะเสา
แปดเสาคนวะ
สองสี่
สอง
เสาเฮือนปักใหญ่พี่น้องเลยเนาะ
โดย
หาจริงนะไปดับจริงได้ให้มันหาตัว
สองสี่
หนึ่งสอง
เจ็ด
เจ็ดเสายังอีกแปดเสา
สองสี่หกเจ็ด
เจ็ดเสาบ่
เจ็ด
สองสี่หกเจ็ดเสายังอีกเจ็ดเนาะเออ
เจ็ดเสา
โดย
ยังอีกยังอีกแปด
ยังอีกแปดต้น
อ่าทั้งเบิดต้องสิบห้าต้นพี่น้องไอ้เสาเฮือนเนาะ
เป็ดตัวหมาบอก พอสิบห้าต้นเจ็ดแล้วได้นะ
ทางไหนไผไผมามอบให้เนาะ
ใหญ่เติบสิบห้า
เบาจัน
เบาจันบ่
โดย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย
เออ ได้เอาแตงโมให้น้องแน่น้อยหนึ่ง
เบาจันมามอบให้ว่าซั่นเนาะ
เป็น
ให้คนเจาะเออ
อืม
ขอแตงโมเด้อสองเปียงเด้อให้น้องหน่อยน้ำเด้อเพิ่นกินบ่ให้
โอ้น้องหนุ่ยคือบ่ไปเอาลูก
เอาไปลูกเอาแตงโมน้ำเพิ่นไป
ไปขี่รถไปรถเด้อ
อ่า
น้องหนุ่ยอยากกินแตงโมพี่น้องเอ้ย
เลย
อืม
เนี่ยเพิ่นมักแตงโม
หน่อยมาหน่อยไม่ใช้บัตรเนี่ย
เอามาเพิ่นให้เอามามีสี่ตัว
เออโดยโดย
เพิ่นว่าเพิ่นปล่อยไว้แหละเวลารถเขาออกก็รถเพิ่นหาเหยียบ อีกตัวแล้วเอามาซะไหนแม่ก็บ่ให้กินนมพ่อแม่ก็จอย
อืม โดย อืมโดยโดย
ก็เลยเอามานำ มาเป็นหมู่ชุบนี่แหละนี่ ใช่แต่บ่เฮา
แซ่บบ่ลูก บ่นาง
คันยูทูบ
นางน้อย
พูดแหละคนในบ้านใกล้สิเฮาอะ
อ๋อโดยโดย
แต่พอทีมงานมาบ่เฮาจักคน
อ๋อหูจักมันกันเนาะเชื่องอยู่ซะเนาะ
มาแต่ละเทื่อ เลย
ลองเฮาลองคบเบิ่งบ่มาหาโลดนี่
<laughs> คันเฮาบอกอย่าเฮาเพิ่นอย่าเฮาเพิ่นแล้วบ่เฮา
อ่าโดยโดย
เด้เด็กแก้ให้ คันบอกว่าอย่าเฮาเพิ่นอย่าเฮาเพิ่นแล้วบ่เฮาเพราะว่า
อืม
บ่ได้ให้เราบ่ได้ตีเพิ่น
คือว่าไก่มาเบิดโอ้แปดตัวคือว่าได้ขายไปตลาดก็ได้ขาย
มันบ่ใหญ่ได้ไก่จำนี่ได้นะ
ชุดหนึ่งบ่ได้เนาะ เออไก่น้อยเนาะ
เลยรุ่นนี้
แต่ว่าตัวใหญ่มันคือสิบ่ตายพี่น้องเนาะ
บ่ตายมัน
เพราะว่าตัวน้อยมันอ่าอยู่ในซุ่มเดียวหลายหลายตัวแล้วก็มันก็เลยอันนี้
มันต้นคุ้มเด้มันไกลเนี่ยต้นคุ้มเด็ดยุแล้ว
อืมโอ้แตงโมมาใส่เด้นี่
อืมลุงเตียงชื่อมาต้าน
อ่าบ่เตียงเพิ่นมาให้เนาะ
เลย
อืมพี่น้องเอ้ย
อืม
พ่อน่ะไปแบะไปเลี้ยงแบะเนาะ ถ้ามันสิ้นมันยังหมดแล้วลูกจึงไปเลี้ยงเนาะ
เลยไปเลี้ยงใกล้ๆแล้ว
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย
นี่นั่นบ่เตียงออกมาเนี่ยนะกินพริกอยู่แถวโฮมนี่แหละ
<laughs>
เป็นยางมาหา
อืม
เอาสุดได้แหละเด่น
อ่ารวมเบิดจักโตบัดนี้แบะเนาะคือว่ามีแบะม่านนำอีกบ่
ได้มายังสามตัว
อ๋อ
มันได้ลูกแล้วสี่ตัว
โธ่
สี่ตัว สี่ตัวแล้วได้หกตัวลูกมันนะ
มาอยู่ที่ใหม่ได้สมาชิกใหม่เพิ่มหลายอีกเนาะ
ได้ลูกหกตัวเทิกสี่
โดยโดย
ตัวแม่สอง
คือว่ามื้อนี้ได้เข้าในเมืองว่ะ
มาแต่พุ่นแหล้ว
มาแต่พู้น
เพราะว่าลุงเฮิบไปหับมา
ไปเฮือนแม่เฒ่าบ่ ฮะ
ลุงเฮิบไปหับมา
อ๋อ
พอเพิ่นบ่มีรถมาเลย
เออเพิ่นเมื่อ
เมื่อน่ะไฟเมื่อชง บอลี่บ่
ขี่เสลงเมื่อส่งเขาเลย
เออขี่เชลงเมื่อ
เออมาเยี่ยม
แต่มาขึ้นมาแล้วบ่มีรถกลับมา
มายามมายามแม่เฒ่าเนาะ
เลย
น้ำมันรถบ่มีเลย
โดยโดย
ทางทองบ่มาส่ง
<laughs>
เออ
น้องอาทิตย์เมื่อนอนอยู่พุ่นคืนหนึ่งบ่
เลย
แล้วก็มาสองคืน
สองคืนตะกี้ว่าลงไปไปหับเพิ่นแล้วไปลงไปสวรรค์
เออ เมื่อวันจันทร์วันคานเนาะ
เลย
โดยโดยพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ อยู่เป็นเด็กในเมืองว่าง่ายๆซะเนาะ
เลย
อยู่ป่าอยู่ดงก็อยากบ่อยากปานใดเนาะหนาเนาะ แต่ก็อดเอานี่แหละเนาะ
อันนี้ไปเบิ่งไปแตงโมไปไป
เพราะว่าเมื่อหน้ามาในก็ต้อง
ไปไปเบิ่งไป
มาอยู่พี่ซอยกันไปแล้ว
กลับอะ
ดินดอนตอนหญ้าอยู่กองขวางอยู่นอกอะ
ปูบ่ไป ได้ปูบ่ไปเออดิ
จังว่าอยู่ไปก็สิ้นเองเนาะอาทิตย์เนาะ
แตงโมปะ เลย เพราะว่าอยู่ในเมืองอยู่แต่กระทุกคือเก่าอ่ะ
<laughs> ทำไมก็ยังบ่ซิด โดยโดยโดย
เอากะคือกับอยู่ไกล
กินแน่
ฮะ
อืมพี่น้องเนาะ
แตงโม
เอามาบัดนี้ครบบัดนี้เพราะว่าแนมเขามาก็อ้าโธ่คักดีพี่น้องเลยเนาะ
เต็มเลยแบบเดี๋ยวทั้งไกลทั้งกา
โดยแบบว่าแบบมีสีสันแบบมีเสียงไก่เสียงกาเสียงแบะว้าโธ่ยวดยวดพี่น้องเนาะ
นี่ที่แอนหิงมาเนี่ย
เออโดยโดย อืม พี่น้องเลยเนาะคักแล้วบัดนี้ก็ดีใจน้ำเพิ่นหลายๆเนาะที่ครอบครัวน้องอึง อ่าหรือว่าน้องก้อยก็มาอยู่น้ำ อ้ายน้ำพ่อน้ำแม่ละบัดนี้เนาะ มาเต่ามาโฮม มีหยังก็
สบายดี
มีหยังในมือน่ะ
ไก่
ยำตลอดพี่น้องเลยเนาะเบิ้งฮะมีมันมีบองไส้อะไรเนี่ยฮะว่า อึ่งเอ้ย พี่น้องเอ้ย รถไผ่นะอึ่ง รถไผ่นี่ รถไม้จ้ะป่ะ อ้าวรถไผ่เอกบ่ซั่นเนาะ
เอาเอก
<laughs> พี่น้องเอ้ย
เงินได้นี่
โดย โดยโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพี่ เป็ดไก่กาแล้วก็เต็มผึกๆพี่น้องบาทนี่ โอ้คักแล้วคักแล้ว โดย อืมพี่ มารอบๆพี่ไก่แล้วก็ คักแล้วบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ อ่า ครอบครัวเพิ่นก็มากลับมาอบอุ่นอีกอีกครั้งหนึ่งเนาะ พี่แบ่เพิ่นก็ผู้ อ่าโธ่ แตกยวดอยู่ป่าพี่เนาะ บ่ย่านมันไปบ่เด้นี่ โอ้ยเจ้าของเจ้าเพิ่นยืนท่าอยู่ป่าพี่น้องเลยเนาะ เนี่ยไปไกลพี่น้องเอ้ยเห็นแต่เสื้อเนาะ <laughs> ไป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 ทักไอ้น้อยน้ำกันพี่น้องเลยเนาะทักทายสบายดีเพิ่นโอ้ยยิ้มเห็นแต่แขวพี่น้องเอ้ยสงสัยเพิ่นดีใจแล้วบาดนี้เนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้อไอ้น้อยเด้อ
โดยสบายดี
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ฮ้อนได้บ่บุญเลย
โอ้ยโดยโดยโดย
เขาห่มเขาเงาได้
โดยโดย
มาบ่มาหาบ่น้อย
ฮะ
ตากแดดได้บ่วะ
<laughs> โดยเป็นได้ได
โดย
ครบเบิดแล้วบ่
ครบ ครบไปแล้วแต่ยังบ่ได้แต่เฮือนน่ะนะ
อืมโดยโดยเพื่อไง
โดย
อ่าของเอามาแต่บอนเก่าน่ะครบเบิดแล้วเนาะ
โดย โดย
ก็ยังเหลือเล็กน้อยบ่
โดยยังไก่สิบโตแล้วก็ไผหญ้าไอ้สินะ
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย
โดยเพราะว่าสิงัดมาเฮ็ดคอไก่นะ
โด
บ่บุญ
โดยโดย
โดย ไม่ว่าได้ไผแล้วก็
อืม
เพิ่นทางน้ำลงอีก
โดย
ได้ได้ดูดน้ำนี่ก็
สบายเนาะ
โดยแล้วก็
ใครแน่นั่นหนึ่งเนาะ
โดยได้นางได้หยังนี่แล้วก็ไผแล้วบัดนี้ ก็สิปลูกผักปลูกหยังเลย
อืม โอ
โด้ยบ้านนี่ก็เบา
เนาะเนาะ
เตียงเราเอา ในมะเขือมะ เล่น
โดย
แล้วก็ มะถั่ว หลายแนวแหละผัก
อืมหลายอย่างเนาะ
ทุกชนิด
อ่าผลิตพืชเนาะ
โดย
เมล็ดพืชพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ที่มาปลูกพังแล้วบัดนี้อยู่ป่าอยู่ดงกะ
โดย แม่นเลี้ยงแบ้ปลูกผังนี่โดย
อ่าเพราะว่ามันไกลในเมืองไกลตลาดตะลี่เราก็ต้องได้ปลูกพังกินเองพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยแม่น
อยู่แบบชีวิตพอเพียง
โดย
อ๋อเนี่ยนี่แหละ
โดย
อ่าตามจากใจบ่บุญเห็นนี่เนาะ
โดย
แบบว่า เป็นครอบครัวน้อยๆแต่ว่า
โดย
แบบอบอุ่นเนาะแบบว่า
โดยแม่น
ชีวิตคนเฮาอะเนาะไอ้เนาะเนาะแบบว่าทุกข์ก็อย่ามันแค่อย่าเป็นหนี้
โดย โดย โดยแม่น
เนาะ
คันเป็นหนี้แล้วมันหาบ่ได้
ถ้าว่าเป็นหนี้เนี่ยโอ้แบบมันทุกข์ทุกข์ใจตอนน่ะ
โดยทุกข์แฮงทุกข์ถึงกายทุกข์ถึงใจ
ตามไอ้บาบุญเนี่ยไปนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ทุกข์เบิด ทุกอย่าง
อ่าเห็นทั้งแบ่เห็นทั้งไก่เห็นทั้งเป็ด
โดย โดย
อ่าเนี่ยไปเห็นกระต๊อบน้อย
โดย
คอกแบ่
โดย
แนวเข้ามาแบบ จากตาบาบุญเห็นแบบใจจริงที่ว่าคิดออกมาเนี่ยโอ้แบบว่า
โดย โดย
บาบุญกะ ถึง หรือว่าไผๆหลายๆคนเนาะ
โดย
มีแบบนี้ใช้ชีวิตพอเพียงน่ะ
โดย
บ่เป็นหนี้เป็นสินก็อยู่แบบในป่าดงนั้นนี่ครอบครัวนี่เนาะอบอุ่นนี่คักแล้วไอ้น้อยเอ้ยเนาะ
โดย โดย
ถือว่าสุดยอดแหละ
โดย
เฮาก็เนาะ
โดย
เห็นเจ้านั่นนี่ก็ดีใจนำละบาดนี้เนาะอ่าลดทุกข์มาอีกอีกนิดนึงน้อยนึงเนาะ
โดย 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 โดยบ่เป็นหยัง
โดย
แล้วก็
ลดความลำบากมาอีกน้อยนึงพี่น้องเนาะแต่ว่ายังบ่พ้นขีดที่ยังลำบากแต่ว่าส่ำนี้ก็
โดย โดย โดย
ถือว่าคะแนนแหละน้อยนึง
โดยไคขึ้นมาหลายบ่น้อยเลย
เนาะ ได้ขึ้นมาหลายเนาะ หลายแล้วบ่
โดยสี่ห้าสิบแหละ
อ๋อ อ๋อโดยโดยโดย
ส่ำนี้แหละโดยขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีและก็ทีมงาน
อืม โดย
บ่บุญ สาละวัน
โดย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 
ทุกคู่ทุกคน
โดยโดย
เบิดทีมงานสายบุญโดย
โดยก็
ขอบมกขอบใจและก็ลุงเฮิมบ่บุญ
ขอบคุณขอบใจขออ่าโดยทุกๆคนเนาะ
โดยบ่เตียงทุกๆคนสาวบุญ
โดย ถ้ามีพวกเพิ่นก็บ่มีเจ้าก็สิบ่มีในมื้อนี้
โดย บ่มีมื้อนี้ โดยบ่มีดินเป็นของตัวเองบ่มีเรือนเป็นของตัวเอง
โดยพี่น้องเอ้ย
โดยก็สิได้เร่ร่อนไป
คือเก่าแล้วติ
เร่เร่ร่อนไปเรื่อยๆ
อ๋อโดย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 
โดย บ่จักจุดหมายว่าสิปลูกอยู่ไสเฮ็ดอยู่ไสบัดนี้โดยแม่น
เอาพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจนำอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะ อืมส่ำนี้ก็โอเคแหละแนมเข้ามาส่ำนี้ถือว่าแต่วิทย์น่ะเห็นแต่
โดย โดย
ดินก็เราก็ดีใจแหละพี่น้องบัดนี้มาเป็นรูปเป็นร่าง
โดย โดย
กระต๊อบน้อยคอกแบ้ทั้งลูกที่สำคัญนะทั้งลูกน้องก็
โดย โดย โดย
ลูกเมียมาอยู่นำอีกบัดนี้แฮงดีใจตื่มอีก
โดย แฮ่งดีใจตื้มอีก
โอ้
โดย
บุญแนมเข้ามาแล้วก็
โดย
ยิ้มเห็นแต่เขี้ยวเข้ามาพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> โดยโดย
เพราะว่าป้องแวะไว้เพิ่นหาก็เอามาเฮาเอามาคืนนี้ย้านเพิ่นเลยไปนำแบะตัวอื่นเลยไปอยู่เรือนผู้อื่นหั้นนะ
โดยโดยโดย โดยโดยโดย โดยอืมบัด
แล้วเฮาก็
แค่แน่แต่ยามแลงมามันห่มเนาะไอ้น่ะเนาะ
ค่อยสิได้ไปหา โดยแม่น
ห่มพอได้สนห่มสนเงาพี่น้องเอ้ยโดยโดย
โดย แล้วเฮาก็เลี้ยงแบะเฮาก็สาดสิทางไปนำนี่แหละโดย
ป้าเจ้าเบิ่งแน่ถูก ทางทีมงานเราก็
โดย
มาให้กำลังใจ
แม่น
อ่ามาเยี่ยมมายาม
โดย
ถึงอยู่ป่าอยู่ดงทางทีมงานก็
โดย โดย
พร้อมเพรียงกันมาหา
โดย โดยบุกป่าบุกดงเข้ามา
ให้เจ้าวิทย์
โดย
อ่าวิทย์วิทย์วิทย์อ่าช่วงที่ว่าวิกฤตนักชีวิตเจ้าเนาะให้มันดีขึ้นกว่าเก่าอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยแม่นโดย โดย โดย
ก็ทีมงานเราทุกคนก็
โดย
พร้อมพร้อมเพรียงพร้อมใจเนาะ
โดย
แต่ละคนก็
โดย
อ่าปรึกษาหารือกันเนาะว่ามีไผอิหยังแหน่
โดย โดย
ตัวอย่างมีไผอันนั้นแหน่ซอยเราแหน่มีหยังแหน่เราก็ปรึกษากันเนาะ
โดย โดย
มาสดสวยทางครอบครัวเจ้าก็
โดยขอบขอบใจเด้อบ่บุญเลยโดย
ก็ดีใจนำหลายๆก็เฮาก็ดีโดยส่วนตัวเฮาก็ดีใจนำเจ้าหลายๆเนาะพี่น้องเอ้ยนะ
โดย โดย
อันนี้นะมันขึ้นอ่ากับบุญวาสนานำแหน่กับสองมากับความดีสามมาล่ะความดูมันของเจ้า
โดย โดย โดย
มันก็เลยเฮ็ดให้เจ้ามีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ขอบมกขอบใจเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีและก็ทีมงานทุกผู้ทุกคนให้
โดยโดยโดย โดย โดย
มีเงินไหลนองทองไหลมาเด้อแล้วก็
โดย โดยโดยโดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานลุล่วงสำเร็จ
โดย
โดยดี
ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเนาะบ่ทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น
ทั้ง เอฟซี พ่อแม่พี่น้องคือกันที่ให้กำลังใจ
โอ้ย แม่น
อ่าพ่อน้องอึ้ง
โดย
เอฟ ซี ว่าเขาไปถ่ายอ่าครอบครัวพ่อน้องอึ้งนี่เด้อครอบครัวน้องอึ้งแน่เนาะแบบว่าอยากเราอยากอ่าทั้ง
โดย โดย โดย
เอฟ ซี ก็อยากติดตามอะนะ
โดย
แบบว่าเคยเบิ่งเคยติดตามอยากติดตามตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
แบบติดใจก็มาแม่นติดใจครอบครัวเนาะพ่อน้องอึ้งนี่ติดใจไอ้น้อยเป็นคนแบบ
โดย โดย โดย
ขยันพี่น้องเอ้ยสู้ชีวิตอะไร
โดย โดย
โดยโดยโดย
ขอบมกขอบใจเด้อให้กำลังใจทุกผู้ทุกคนโดย
โดยเอาบัดนี้
โดย
อ่าสิได้อัปเดตกับเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโจะเพียงส่ำนี้ก่อน
โดย โดย
มื้อหน้ามาอัปเดตใหม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงนะบ่บุญก็
โดย
ว่าสิแล่นมือบันโคกพู้นแหละ
โดย
ผู้ดีมาพ้อบ่าวจันเพิ่นบัดนี้
โดย
ก็เลยสิเอาของกินอ่าแนวกินแนวอยากกับข้าวพี่น้องเอ้ยเฮ็ดปวกนั่นแหละเนาะ
โดย โดย
ว่าสิมื้อให้ทั้งไอ้ครอบครัวอยู่บ้านก็เลยเห็นบ่าวจันฝากแล้วมื้อเลยซะบ่บุญเองก็สิกลับคอยสวรรค์พู้นแหละ
โดย โดย โดยขอบขอบใจเด้อโดย
เด้อเด้อเอาลาพี่ลาน้องไปบัดนี้
โดย โดยสบายด
โดยสบายดีสู้ๆเก่าได้อหน่อยเด้อ
ี โดย
เด้อเด้อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อบ่บุญเอ้ยแล้วก็เอฟ
โดยเจ้าเจ้า
ซี ทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงได้เป็นกำลังอกกำลังใจให้โดย
โดย โดยสาธุพี่น้องเอ้ยไป
สบายดีโดยบ๊ายบาย
ไปพี่น้องเอ้ยอ๋อก็ดีใจนำครอบครัวไอ้น้อยหลายๆมาดิเนาะมาน่ะเต่าโคมมาลูกเต้าบ่จักแบ่บ่จักไก่บ่จักเป็ดลูกสำคัญต้องลูกพี่น้องกันครอบครัวมาอยู่นำกันแล้วโอ้ยมีแห้งละบัดนี้เนาะอ่าวิทย์ฟางไปอีกบัดหนึงพี่น้องเอ้ยเราก็โอ้ยโดยโดยโดยอ่าโอเคพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญเองก็อ่าสิได้ลาพี่ลาน้องจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะมาอัปเดตทางไอ้อ่าครอบครัวน้องอึ้งพี่น้องเอ้ยเนาะโดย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 อ่ะบาดนี้เนาะคักแล้วคักแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยไปเมื่อก่อนเด้อบาดนี้เด้อโดยโดยสบายดีพี่น้องแน่โดยสบายดี
หลักแบ้ก่อน
เพิ่นจะกินหมกลูกบาดให้เพิ่นก็บ่กินบ่ได้
เด้อ โอ้ น้องนุ้ย เสียบว่ะ
กินหมกมูได้บ่าวสิ
โดยไปพี่น้องเอ้ยโดยโดยโดยดีใจหนึ่งพันได้หลายบาทนี่เนาะวิดวางไปอีกขั้นตอนหนึ่งพี่น้องเนาะโดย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 อืมอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญก็จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่าอ่าขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี อ่าทุกท่านพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เขามารับชมคลิปของบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะถ้าคอมเมนต์ดีๆที่ตักเตือนบ่าวบุญเข้ามาก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดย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 สำหรับคลิปนี้บ่าวบุญกับมีหยังตอบแทนนี่คำว่าอวยพรให้พี่ให้น้องจงจงแต่ได้อยู่ดีมีแฮงเนาะอ่าอ่าคิดปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเนาะอ่าบ่เจ็บบ่ไข้บ่จนก็พอพี่น้องคนเฮาเนาะโดยโดยโดยเอาสำหรับคลิปนี้บุญขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะ